สวัสดีครับนะวันนี้ลุงจะมา เล่า ประสบการณ์ที่ไปเที่ยวลาวมา ก็คือลุง หลวงพระบางนะก็ประมาณ ห้าวัน แล้วก็แต่ว่าเข้าทางนี้เข้าทาง ห้วยโกรน เข้าทางด่านที่ที่น่าน ลุงอยู่ปัวลุงก็เลยไปหลวงพระบางทาง ด่าน ห้วยโกรนนะห้วยโกรนนี่จะอยู่อำเภอเฉลิมพระเกียรติของ จังหวัดน่านนะ นี่ด่านนี้จะจะไม่ค่อยมีคนไปเท่าไหร่นะเพราะว่าคนจะจะเข้าทางเวียงจันทน์โน่นจะเข้าทางหนองคายถ้าส่วนใหญ่ แต่ว่าถ้า ถ้าเป็นด่านนี้ก็จะมีคนพื้นที่เข้ามาก็คือปัจจุบันนี้ก็ยังมีคนไปเที่ยวหลวงพระบางไปอะไรนี้เยอะนะ เพราะว่าก็จะมีรถตู้รถอะไรจาก จากน่านเนี่ยเขาจะมีกลุ่มรถตู้ที่เขาบริการก็อาจจะเป็นแพ็กเกจสามวันสองคืนอะไรอย่างเงี้ย แต่นี้ลุงตัดสินใจไปเองก็เพราะว่า จะลองดูนะเมื่อก่อนนี้เขาจะมีรถ รถบขสนี่แหละจากน่านไป หลวงพระบางสมัยก่อนนี้ก็ประมาณสักก่อนโควิด นะจะระบาดก็มีประมาณ วันละเที่ยวก็ราคาหกร้อยบาทแต่ปัจจุบันเลิกวิ่งไปละ แต่ปัจจุบันนี้ก็จะมีรถตู้ของน่านทัวร์นะวิ่งจากเด่นชัยมาน่านแล้วก็จะผ่าน วังท่าวังผา อำเภอปัวทุ่งช้างเฉลิมพระเกียรติอะไรพวกเนี้ยนะก็จะเข้าก็ไปสุดที่ด่าน ด่านห้วยโกน แต่นี้วิธีวิธีจองตั๋วก็คือ ตอนแรกลุงไม่รู้ก็จะ จองตั๋ว ไปห้วยโกนแต่ว่าไปห้วยโกนไม่ยากจะมีรถอยู่ ปัจจุบันนี้ก็จะมีรถวิ่งราคาประมาณสัก หนึ่งร้อยแปดบาทวิ่งจาก ถ้าถ้าจากน่านไปห้วยโกนนะ ก็จะแต่รถคันนี้เขาจะวิ่งมาจากแพร่มาจากเด่นชัยมาจากแพร่พวกนู้น แล้วก็มาแวะรับคนเรื่อยไปจนกระทั่งถึงด่านห้วยโกน นะลุง วิธีที่ลุงเตรียมตัววางแผนก็คือหนึ่งซื้อตั๋ว ล่วงหน้า ตั๋วล่วงหน้านี่ถ้าเราจองบุ๊กตั๋วเนี่ยเขาก็จะ คิดราคาอีกราคาหนึ่งโดยปกติเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยแปดบาทแต่ถ้าเรา เราจองก็สองร้อย สามสิบบาทนะต่อหนึ่งที่ นะลุงก็ซื้อสองที่ไปเที่ยวกัน แล้วก็ แต่ลุงรอขึ้นรถที่อำเภอปัว นะ ก็ก็คนเยอะนะ ก็ตอนที่ลุงไปนะมีประมาณสิบ สิบห้า สิบหกคนได้ นะก็ส่วนใหญ่ก็เป็นคนลาว คนลาวข้ามมาทำงานแล้วก็กลับบ้านอะไรเงี้ยคนที่อยู่เมืองเงินนะ ก็ได้ตั๋วสองคนก็แออัดกันไปนั่นแหละแต่ว่าเราก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะรถสะดวกสะดวกสบายอะไรก็ รถวิ่งระยะยาวก็เป็นแบบนี้ก็ถ้าทำใจไปแล้วเราก็ไม่ไม่ทุกข์ไม่เดือดร้อนอะไร จะสักกี่คนเราก็นั่งได้ <laughs> ใช่ไหม แล้วก็พอไปถึง ด่านห้วยโกน เราก็ จะ ประทับตาขาออกไปจากด่านไทยเนี่ย ตอนนั้นก็เสียสิบบาทมั้งค่าประทับตาที่ด่านไทยนะ แล้วก็นั่งรถสองแถวจาก จากด่านห้วยโกน ไปที่ด่านตมลาว ถึงตรงนี้เราต้องเตรียมเงินกีบไว้ แต่นี้ถ้าถามว่าฝั่งนี้มีแลกไหมก็มีนะ แต่ก็เลทก็อาจจะได้ได้แพงกว่า คือได้น้อยกว่าที่ที่ในในลาวแต่เราแลกเฉพาะ ก็เตรียมไว้สักประมาณเอ่อสอง คนละหมื่นกีบ นะ แล้วก็ เอ่อเตรียมไว้แต่ไม่ต้องไม่ต้องแลกเยอะฝั่งเนี้ย ลุงจะเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นน่ะ ลุงก็ไม่แน่ใจว่าเวลาเราไปถึงท่ารถของเมืองเงินที่จะไปหลวงพระบางแล้วจะมีที่นั่งไหม ลุงก็ไปจองกับเอเย่น ซึ่งราคารถจริงๆอ่ะมันประมาณสัก เออแสนแสนคนละแสนสามคนละแสนสามหมื่นกีบ แสนสามสิบพันว่างั้นเถอะนะ ก็ประมาณคนละสองร้อยกว่าบาท แต่ลุงเพื่อความสะดวกก็คือเหมือนกับว่าเขาเขาโทรจองที่ไปให้เราเลยเงี้ยสองที่ เราก็จะเสียคนละสี่ร้อยยี่สิบบาท นะแต่ถ้าเราซื้อหมื่นสามพัน เอ่อหนึ่งหมื่นสามพันกีบก็ก็ ก็ประมาณสักสองร้อยกว่าบาทไม่ ประมาณเนี้ยนะ เออไม่ใช่หนึ่งหมื่นสามพันโทษขอโทษหนึ่งแสนสามหมื่นกีบ ก็ประมาณสักสองร้อยกว่าก็ประมาณนี้เนาะ ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงสามร้อยดี นะแต่ถ้าเอเย่นถ้า ลุงก็รู้จักในเว็บอะไรไม่รู้ว่าไปโทรไปหาเอเย่น ก็ราคาเท่าตัว แต่ก็คิดว่าเป็นค่าบริการของเขาก็แล้วกัน นะแต่ว่าถ้าเรามีทางเลือกอื่นก็ก็แล้วแต่แล้วไป นะครับ ทีนี้พอเรามาถึงเดินในระหว่างเดินทางก็ประมาณ ออกจากนู้นประมาณเที่ยงอ่ะแล้วก็มาถึงที่ เชียงแมน นะก็ประมาณ สามโมงครึ่งเกือบเกือบสี่โมงนั่นแหละนะแล้วก็ข้าม ข้ามเฟอร์รี่เอาเรือข้ามไปหลวงพระบาง นะคนขับก็น่ารักคนขับนี่น่าจะเป็นม้งลาวเพราะเขาบอกเองว่าเออเป็นม้งลาวเคยมาเที่ยวปากกะปากกลางที่อำเภอปัวเราด้วยนะ พี่แกก็เป็นคนที่ เออช่วยเหลือดี ก็คือ แกก็พยายามหาบ้านให้เราอะก็คือให้เราไม่ต้องเดินไกล
นี่แหละเดี๋ยว
มาส่งถึงถึงที่เลยนะ ก็แถมหาไม่เจอพี่แกก็ยัง
ต้องยัด
หาบ้านให้อีกนะ โอ้เจ้าของรถน่ารักมากนะแกก็อุตส่าห์ไปเดินเข้าไปในซอยแล้วก็หาบ้านให้เรา
มีลาย
อ่าก็แล้วจงเราบอกชื่อบ้านบอกบอกชื่อ โรงแรมเกสต์เฮาส์ที่เราจะพักอ่ะแกก็ไปเที่ยวตะเวนเดินหาให้เรา ก็ น่ารักจริงๆนะและแกก็เหมือนกับว่าถ้าสั่งเสียว่าถ้าเกิดว่าอยากจะเที่ยวไหนก็บอกละกันแล้วก็เหมารถแกแกก็คิดราคาปานกลางไม่แพงอะไรทำนองนั้นนะก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยครับเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ